มันบ้ามาก วิเคราะห์หลังเกมที่บาร์ซ่าถูกเสือใต้ขย้ำ 8-2 ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และที่สำคัญขอขอบพระคุณเนื้อหาดีๆจากลูกชิ้นเสพติดบอลสเปนด้วยครับ ผมคิดว่าคนที่ดูบาร์ซ่ามาหลายปีและดูตลอดฤดูกาลนี้ คงรู้กันดีอยู่เต็มอกแล้วว่า มันหมดเวลาแล้วที่จะหลอกตัวเองว่าทีมชุดนี้ยังดีพอ หรือเมสซี่ยังพร้อมที่จะแบกทีมนี้ไปจนถึงถ้วยแชมป์มันไม่มีหรอกฮะก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นตอนที่บาร์ซ่าพบกับนาโปลี ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วว่าในช่วงครึ่งหลังบาร์ซ่ามีปัญหาในการ set up มากขนาดไหน และแน่นอนว่าจานฟลิกที่นั่งดูเกมนี้ คงมองเห็นจุดอ่อนอย่างทะลุปลุกโปร่งแน่นอน และเมื่อคืนคือจุดผสมที่ลงตัวระหว่างฝีเท้าอันยอดเยี่ยม กับแท็กติกที่เล่นงานทุกข้อบกพร่องของบาร์ซ่าจนสุดท้ายได้สกอร์ออกมาเป็น 8-2 โดยเกมเมื่อคืนนี้เซเตียนเลือกวางแผนเกมรับเป็น 4-4-2 แบบ diamond กับ 4-4-2 แบบแฟลตตอนขึ้นเกม ซึ่งผมมองว่า formation ในเกมนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายต่างๆในเกมเมื่อคืนอย่างมากมาย ส่วนบาเยิร์นส่งผู้เล่นไปในแผน 4-2-3-1 โดยมีโทมัส มุลเลอร์ที่เป็นตัวยืนหลังเลวันดอฟสกี้ แต่ในความเป็นจริงต้องบอกว่าทั้ง 4 คนในแผนรุกด้านหน้าของบาเยิร์นพวกเขาสามารถสับเปลี่ยนพื้นที่กันได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสร้างความสับสนให้กับแผงเกมรับบาร์เซโลนาเป็นอย่างมาก และเนื้อหาต่อจากนี้เราไม่อยากจะใช้คำว่าวิเคราะห์ แต่นี่เป็นสิ่งที่พอจะมองเห็นจากเกมเมื่อคืนและมีดังต่อไปนี้ โดยอย่างแรกคือการหดปีกเข้าในทำให้บาเยิร์นชนะเกมแดนกลางได้เบ็ดเสร็จ ส่วนตัวเรามองว่าจุดนี้คือจุดสำคัญที่ทำให้บาเยิร์นชนะเกมเมื่อคืนนี้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตอนที่บาร์ซ่าได้บอลหรือตอนที่บาเยิร์นได้บอลเกมแดนกลางของบาร์ซ่าแทบจะไม่สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้เลยเมื่อคืนนี้ โดยพี่เสือเลือกขยับเปริสิตกับนาบลีเข้ามาทำให้แผน 4-2-3-1 จริงๆ กลายเป็น 4-5-1 ที่แผงกลางชนะ 4-4-2 มากกว่า ซึ่งจุดนี้สะท้อนออกมาในเกมหลายจังหวะ และการมีผู้เล่นมากกว่า 1 คนในแดนกลางทำให้ทุกครั้งที่บาร์ซ่าจะเซตเกมขึ้นมาจากเซนเตอร์ผ่านทางบูสเกตก็จะโดนมุลเลอร์ที่มายืนปิด จนทำให้บูสเกตเสียการครองบอลในทันทีอยู่หลายต่อหลายครั้ง เช่นเดียวกับทางเดยองและโรเบโตที่ได้บอลแล้วการผ่านนาบี้หรือเปริสิตให้ได้ ก็จะต้องเจอกับเตียโก้และกอเลสกาที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ซึ่งในจุดนี้เดยองยังพอมีบางจังหวะที่สลัดหลุดมาได้บ้าง แต่ทางโรเบโตนี่อย่าว่าแต่สลัดเลยเพราะเขาแทบจะเสียอยู่ตลอด และเป็นเหตุให้นาบลีกับเปริสิตแย่งบอลไปทำประตูที่ 2 ได้สำเร็จ ส่วนวีดาลที่เกมนี้เหมือนถูกวางเป็นตัวฟรีที่จะเชื่อมกลางไปหน้า ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก แล้วจะให้เมสซี่มาล้วงก็ขึ้นเองไม่ไหว และจริงๆการแก้ปัญหานี้ควรเริ่มจากการขึ้นเกมทางแบ็คที่จะทำให้สามารถคลายปัญหาแดนกลางได้โดยใช้พื้นที่ริมเส้น แต่ทว่า และต่อมาคือบาร์ซ่าไม่มีปีกธรรมชาติในเกมเมื่อคืนนี้ ในเรื่องนี้ทำให้บาร์ซ่าประสบปัญหาอยู่ 2 ด้านด้วยกัน โดยด้านแรกคือเอาชนะพื้นที่ริมเส้นไม่ได้ เมื่อคืน two top ของบาร์ซ่าสลับระหว่างซัวเรสกับวิดาลและเมสซี่กับซัวเรส แต่เราก็รู้ดีว่าทั้งสองคนในวัยนี้แล้ว ก็ไม่ได้มี speed ต้นที่สามารถฉีกแผงเกมรับของอีกฝ่ายมานานแล้ว นอกจากนี้การเล่นแบบ diamond ยังทำให้การเผชิญหน้าในเกมริมเส้นของบาร์ซ่าจะต้องเป็นทางแบ็กสู้แบ็กเสมอไป นั่นคืออัลบาต้องสู้กับคิมิชและเซเมโดต้องเจอกับเดวี่ โดยอัลบาสามารถเล่นงานคิมิชจากจังหวะที่ assist ให้กับซัวเรสได้ และนั่นถือเป็นจุดเดียวที่สะท้อนให้เห็นว่าเกมริมเส้นของบาเยิร์นก็อ่อนแอลงจากการเล่น overload ในแดนกลาง แต่นอกจากประตูนี้การขึ้นเกมทางริมเส้นของบาร์ซ่าก็หายไป ไม่ว่าจะเพราะ mindset ที่ไม่คิดจะเอา หรือให้บอลขึ้นไปไม่ได้ก็ตาม คือมีหลายจังหวะมากๆที่แบ็คขึ้นได้ก็ไม่ได้ให้บอลไป แต่พอจังหวะที่ให้ไม่ได้เปรียบก็ไม่มีปีกมาต่อแบ็คแบ็คต่อปีกเกมริมเส้นก็เลยช็อตสนิท ต่างจากทางบาเยิร์นที่เล่น overload กลางแล้วปีกหดเข้าใน แบ็คเลยขึ้นมาลองปีกได้เต็มที่เกิดสถานการณ์ผู้เล่นมากกว่าในทุกพื้นที่อยู่ตลอดเวลา จนเป็นเหตุให้บาเยิร์นได้โอกาสกระทำชำเราเกมรับของบาร์ซ่าอย่างสนุกเท้าในช่วงครึ่งหลัง และเหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดในประตูที่ 5 6 7 และ 8 ทุกประตูเกิดจากการแพ้เกมริมเส้นก่อนและ overload ในกรอบเขตโทษ บวกกับบาร์ซ่าที่สภาพจิตใจไม่ปกติแล้วต้านทานไม่ไหวจริงๆ และคำถามคือทำไมบาเยิร์นถึงส่งผู้เล่นมา overload เท่าไหร่ ก็ไม่มีทีท่าจะสวนกลับและเอาชนะได้เลยนำพามาสู่อีกปัญหาที่จะบอกว่าบาร์ซ่าไม่มีความเร็วในเกมรุก ความเร็วของบาร์เซโลนาในทีมชุดนี้ ถ้าจะให้พูดกันตามจริงก็เหลือแค่จอร์ดี้อัลบาเท่านั้น ที่ได้พูดถึงไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ แต่ในเมื่อบาเยิร์นเล่น load ขนาดนี้แบ็กก็ขึ้นมาหมดแล้ว แต่ทำไมเซนเตอร์ของพวกเขายังยืนลายสูงได้อย่างนิ่งนอนใจ นั่นก็เป็นเพราะทั้งซัวเรสและเมสซี่ไม่สามารถสร้างปัญหาโดยใช้พื้นที่ว่างด้านหลังเกมรับของบาเยิร์นได้เลย ทุกครั้งที่เปิดยาวหรือเล่นลูกวางเผื่อซัวเรสก็ช้าอยู่แล้ว เมสซี่ก็ตัวเล็กเล่นลูก post play ไม่ได้ และจุดตายจริงๆ คือไม่มีปีกตัวเร็วที่เอาไว้เป็นตัวตั้งเกมสวนกลับเลย เรื่องนี้เป็นสิ่งที่แฟนบาร์ซ่าน่าจะทนเห็นกันมาหลายปีแล้วว่าเกมสวนกลับไม่มีความเด็ดขาดต้องรอให้เมสซี่ได้บอลแล้วเลี้ยงลุยขึ้นไปเอง ซึ่งการเลี้ยงผ่านทีละคนจนได้พื้นที่ เมื่อเทียบกับการมีความเร็วไปชิงพื้นที่อย่างหลังมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเห็นเห็น ซึ่งส่วนตัวก็แปลกใจพอสมควรที่สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้เห็นอุสมานเดมเบเล่ลงเล่นในเกมเมื่อคืนนี้ ทั้งที่เขาน่าจะเป็นคนที่สามารถสร้างปัญหาให้กับเกมรับของบาเยิร์นได้มากที่สุด และจริง ๆ แล้วแค่ 2 ประเด็นนี้ก็มากพอที่จะทำให้บาร์เซโลนาเละเทะไปหมดแล้ว และถ้าถามว่าบาร์ซ่าต้องเปลี่ยนเลือดถ่ายเลือดใหม่หมดเลยไหม นักเตะเดิมที่มีส่วนใหญ่ก็ไม่สด และฝีเท้าก็อยู่ในช่วงชีวิตที่กำลัง drop ลงกันหมดแล้ว อีกทั้งเมสซี่เองก็แสดงให้เห็นว่าเขายังห่างไกลกับคำว่ากัปตันทีมอยู่มาก เพราะทุกครั้งที่สกอร์ตามหลัง เราจะเห็นเมสซี่เสียบอลแล้วก็เดิน พอทีมเสียประตูก็ไม่มีการกระตุ้นใด ๆ ให้เราได้เห็นเลย โดยมีเพียงแค่ภาพของเขาเดินคอตกที่เราคุ้นตากันก็เท่านั้น และถ้าถามว่าบาร์ซ่าต้องเปลี่ยนเลือดถ่ายเลือดใหม่หมดเลยไหมก็อาจจะจริง เพราะสิ่งที่พูดเสมอมาคือตอนนี้ นักเตะที่ยังเป็นเกรด A และเหลืออยู่ในทีมก็มีแทสเตเกน เดยอง และเมสซี่เท่านั้นเอง โดยความพ่ายแพ้ในระดับนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่ตาสว่างว่าบาร์ซ่าไม่ใช่ทีมที่ดีนักมาหลายปี แต่น่าจะเหมือนเป็นการตบหน้าใส่คนที่หลอกตัวเองว่าทีมนี้ยังคงดีอยู่ โดยเฉพาะบรรดาบอร์ดบริหารสโมสรจะยอมรับความจริงกันได้สักแค่ไหน ก็อยู่ที่สามัญสำนึกและสติชอบของแต่ละคนแล้วล่ะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆจากเพจเสพติดบอลสเปน หากใครที่ชื่นชอบและสนใจในฟุตบอลสเปน สามารถเข้าไปกดติดตามที่เพจกันได้เลย แล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไร ก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะ พวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกัน แค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลย มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ